ลุกยากนั่งยากแท้ โอ้ย
สั่นสั่น
เออ มันก็สิโลกเดียวกันนั่นล่ะ พ่อคือกันบอกคือที่สิดอกบอก มันคือที่สิดอกโอ้ย ผ่านเอาทางนี้วางลง สาธุอ่าสาธุสาธุ เอวังโหตุเอวังโหตุโยจะปุเพปมชิตวาปัสสาโตนะปมุจจติ โสมังโลกังปภาเทติอาภามุโตวจันทิมายัตปาปังกตังกัมมังกุสเรนะปหิยติโสมังโลกังปภาเทติ อาภามุโตวจันทิมาอภิวาทนาสีริสนิจัง พุทธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกรรมอันใดที่พวกท่านทั้งหลายได้สลังพังพลาดประมาท หลวงพ่อ ขอกรรมนั้นจงเป็นอโหสิกรรมนำเสียซึ่งโทษจะให้เป็นบาปเป็นกรรมซึ่งกันและกันต่อไปกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกรรมอันใดที่หลวงพ่อได้ประมาทพวกท่านทั้งหลายด้วยกายวาจาจิต คิดได้ก็ดีคิดไม่ได้ก็ดีต่อหน้าและลับหลังก็ดีขอกรรมนั้นจงเป็นอโหสิกรรมขอพวกท่านทั้งหลายจงอดโทษให้หลวงพ่อด้วยจะได้เป็นบาปเป็นกรรมซึ่งกันและกันต่อไป บุญกุศลคุณงามความดีอันใดที่หลวงพ่อได้ประพฤติปฏิบัติมา ขอให้ ญาติโยมท่าน ทุกท่านจงได้รับส่วนบุญกุศลทั้งหลายเหล่านั้นด้วย ส่วนบุญกุศลทั้งหลายที่พวกท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญประพฤติปฏิบัติมาผมอาตมาขออนุโมทนาในบุญกุศลทั้งหลายเหล่านั้นกับทุกๆคนด้วย ในที่สุดขอให้พวกท่านทั้งหลายจงเป็นผู้งอกงามในบวรพระพุทธศาสนารู้ธรรมเห็นธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกท่านทุกองค์ทุกคนเทอญ
ขมามะ ภันเต
อืมไปกราบก่อนไหม อ่า นั่นที่สิทากราบที่แล้วเฝ้ากราบก่อน ย่านจะไม่ได้กราบ อย่างนี้หลายโปรดโลก อุปกรณ์พระ ฝึกยากเดี๋ยวเอาแสมานำน้องไม่ออกฝึกไง เป็นหยังคือเป็นทรงลงทรงเลียงเจ้า
หลายโรค
ฮะหลายโรค
หลายคน
โอ้คือได้หลายแท้เฮ็ดจั่งใดคือได้หลาย อายุจักปี
หกสิบแปด
หกสิบแปด อ๋อ เกิดอยู่บ้านจิกนี่บ่ได้เกิดอยู่บ้านใด เกิดอยู่โนนเมืองน้อย โอ้ บ้านอยู่โนนเมืองน้อยอยู่บ้านจิกบัด เนี่ยอืมอืมอืม เฮ็ดจั่งใดบาด
พอให้โอวาท
แน่
แต่ว่าจังหันแล้วก็รับพร จัดใหม่หลวงพ่อ
ให้ใครโอวาทนี่หยังไว้ หึ
อยู่นำ
ต้องเอาแส่ไปนำเนาะให้โอวาทไม่ออกมันต้องตีไปนำ
พอดีลูกหลาน เนี่ยฟ้าผ่าตาย
อืม
หลาน
ได้ยิน
เขาแล้วเขาลูกว่าไว้วัดวัด
ได้ยิน ได้ยินแต่ข่าวอยู่ อืมได้ยินแต่ข่าว อ้าวโอวาทก็จักสิมีหยัง ก็เฮ็ด ดีนี่ล่ะ โอวาทพ่อแม่เฮาปู่ย่าตายายเฮานี่ล่ะ รับมรดกมา อืมปู่ย่าตายายเฮาก็จะแม่นหวังดีกับลูกกับหลาน พ่อแม่เฮาก็หวังดีกับลูกกับหลาน ครูบาอาจารย์ทั้งหลายคือกัน เฮาหวังดีต่อกัน แต่ว่าความดีนี่ล่ะลางเทื่อก็เฮ็ดยากยาก เพราะความประมาทพลั้งเผลอ มันหลายอย่างอยู่ในชีวิตนี่ เกิดมานี่มันมีหลายอย่าง จักอิหยังแหน่ ต่ออิหยังแหน่ แนวผ่านมาคือกันกับชีวิตเราผ่านมานี่ คันว่าลำบาก โอ้ เกือบตายหลายเทื่อ หลายเทื่อเกือบตาย มันลำบาก เออ แต่บางเทื่อก็โอ้ คือจั่งม่วน คือจั่งซื่น คือจั่งละจั่งเริงอยู่ มันก็อยู่จั่งซี้ล่ะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาผูกพันกันอยู่พอปานนี้ล่ะ บางคราวก็คือว่าอย่างนั้นติ มาพลัดพรากจากกัน เออ เมื่อได้ยินข่าวบ้านโนนเมืองน้อยถูกฟ้าผ่าว่าซั่น โอ้ย คิดฮอดผู้อยู่ เออ คิดเห็นผู้อยู่อีกหลายๆ <coughs> หลายๆอย่างเฮาเบิ่งในโทรศัพท์ข่าวฆ่ากันตาย เออ เอาไปนั่งยาง เอาไปฝังดิน เอาไปทิ้งลงน้ำเพื่อกลบเกลื่อนความผิด หลายคนไปฮอดถึงที่สุดเพิ่นจึงสำนึก หาตำรวจเขาจับได้นำทันจึงสำนึกน้ำตาไหลว่าเฮาทำผิด ลูกหลานทั้งหลาย เฮาขาดสติ เฮาขาดธรรมสองข้อเบื้องต้นๆ ธรรมสองข้อเบื้องต้นๆ พระพุทธเจ้าเพิ่นว่าสติสัมปชัญญะเพิ่นว่า สติสัมปชัญญะเป็นธรรม เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นธรรม มีไว้สู่คนอยู่ในโลกอยู่ดอก อยู่ในโลกเฮานี่ล่ะ อืม ภาษาเพิ่นใส่ความหมายเพิ่นว่า อืม ธรรมสองอย่างนี่มีอุปการะคุณมาก เป็นธรรมที่มีอุปการะคุณ ต่อชีวิตต่อผู้อื่นต่อตัวเองได้มาก สติระลึกได้ สติของพวกเฮาเนี่ยระลึกได้จะระลึกได้แต่หาอยู่หากินระลึกได้แต่หาความอยากได้เข้าตัวเอง สติตัวนี้มันสติเจือปนอยู่ด้วยกิเลสตัณหาอาสวะต่างๆเห็นแก่ตัวระลึกได้คือเห็นแก่ตัวผู้นั้นเป็นตาสร้างผู้นี้มันระลึกได้มั่วในใจเฮาจึงบ่สงบ วุ่นวายหลาย ระแวงนำยิ่งผู้ใดไปทำสิ่งที่บ่ดีแฮ่งระแวงระแวงผู้อื่น เออสิมาเบียดเบียนเฮามีสิ่งมีของก็ระแวงผู้อื่น ญาติผู้อื่นมาเอาของเฮาไป อยู่เป็นสุข ขาด มันขาดธรรมคือการปฏิบัติ นี่นี่เป็นว่าสติสติระลึกได้ ผู้ใดมันจะเป็นการปฏิบัติมันระลึกได้โอ้อันนี้บ่ดีอันนี้บ่ดี ก็ยากยากผู้ที่เว้าก็ยากสำหรับบ้านทงบ้านนาเฮา หลวงพ่อไปบอกอยู่ในกรุงเทพก็โอ้ยพวกกรุงเทพเขาเจ้าโชคดีเขาเจ้ามีบุญ ไปเห็นพวกนักเรียนแต่ก่อนไปพักอยู่บนกลุ่มหนึ่งพวกนักเรียนลูกหลานนั่นยังเรียนหนังสือยังหยังเสีย เขาสิเว้า เขาสิเข้าใจเรื่องศีลห้า โดยเฉพาะยุงมากัดจั่งซี้เขาก็สิบ่ฆ่าบ่บ่บ่ตีมันโอ้หมู่เจ้ามันพากันโชคดีหลาย ยังได้มาเกิดอยู่กรุงเทพบางทีก็ไปญ้องคนกรุงเทพเด้ นี่คันผู้เกิดอยู่บ้านทงบ้านนายิ่งสมัยหลวงหลวงหลวงปู่อยู่หลวงพ่ออยู่พู้น มุ้งก็บ่มี บ่มีมุ้งยุงวุ่นวุ่นอยู่โอ้ยผู้ใดเห็นแต่คราวก่อนก่อนพู้นเนาะ ควายตีงบ่ได้วุ่นวุ่นอยู่ อืมไปดังไฟไปจูไฟให้ควายแหน่ พอให้ยุงมันพายยามมื้อแลงยามมื้อเช้ามาพู้นเลือดอ้อมโตมันจั่งซี้มันกินหลาย ลูกกับแม่นอนในเรือนแม่ผู้ใดมีแม่แม่ผู้ใดเป็นลูกน้อยมีลูกน้อยวีแวบแวบกับ ไล่ยุงให้ลูก เผลอเจ้าของนอนหลับไปเคยโอ้ยตายแล้วลูกกูลูก ยุงกัดลูกกูแล้วนั่นคือความห่วงหาอาลัยความผูกพัน สติของพวกเราทั้งหลายกันไประลึกได้ถึงมวลหมู่นั้น ธรรมอื่นๆมีอุปการะมากต่อธรรมอื่นๆต่อชีวิตต่อคนอื่นๆไปได้หลายอีกล่ะ อืมมันสิไปหาอย่างอื่นกตัญญูกตเวทีเฮาเสียคุณของพ่อของแม่ ระลึกหลายๆกว่านั้นสิระลึกเห็นบาป โอ้ยอันนี้บ่ดี เฮาเคยไปฟังเทศน์เฮาเคยไปฟังมาหรือสัมผัสเฮาความเป็นมนุษย์เฮามันเป็นทุนอยู่ดอกเป็นทุน ที่จริงเฮารู้จักดีหลายแนวอยู่เลย แต่เฮาก็พากันปฏิเสธเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่ได้อยู่จั่งซี้ บัดหาแนวขี้ร้ายบัดเซาบ่ได้เพิ่นว่าบอกให้เซาบัดเซาบ่ได้เพิ่นว่านี่คือปัญหา ชีวิตเฮาจึงละคนไปด้วยปัญหามากมายเฮาจึงมีกรรมมีเวรตามมาล่ะ เป็นหยังฟ้าจึงพาคน เป็นหยังคนนั้นจึงว่าถูกจับไปฆ่ายุบจับไปนั่งยางจับไปฆ่าแล้วเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้เป็นหยัง ญาติพี่น้องทั้งหลายก็พากันแต่ฮ้อยเป็นหยังเป็นหยังแต่ก็ไปพยาบาทคนที่เฮ็ดต่อไปเฮาบ่รู้จักดอกว่ามันเป็นหยังมันจั่งมาเฮ็ดกัน เฮาก็เลยพากันอยู่ในความมืดทั้งหลายจั่งซี้ล่ะเฮาจึงพากันสร้างกรรมบ่จักเซาบ่จักแล้ว คันสร้างบ่เซามันก็มีกรรมบ่เซาหลวงพ่อก็เลยเว้าว่าเหมือนกับเฮาไป ธกสมันบ่เกี่ยวข้องกับชีวิตเฮานี่ล่ะ ใช้อยู่ใช้คุปี คือบ่เบิด บ่เบิดแหล้วยังไปกู้อยู่ ใช้คู่ปีโอ้ยผู้นั้นแฮงได้หลายกว่าเก่าแฮงเป็นหนี้หลายกว่าเก่าไปกู้มาหลายกว่าเก่ามันก็เป็นหนี้หลายกว่าเก่า พอเราบ่เซากู้ เอาไปใช้อยู่ กู้มาอีกหลายกว่าเก่าเราก็เลยได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เปรียบกับการกระทำกรรมคือกัน คือเห็นคำคำหนึ่งหลวงปู่ชา ไปภาวนาปฏิบัติพูทั้ง อืม ทั้งเรื่องนกท่าทั้งหมดกองทัพธรรมเพิ่นไปภาวนาต่างคือฮอดแม่ อยากโปรดแม่พระพุทธเจ้าเพิ่นก็โปรดแม่ ครูบาอาจารย์องค์อื่นๆทั้งหลายเพิ่น ผู้คิดเห็นที่แรกก็คือแม่เพราะแม่ลำบาก กลัวสิเลี้ยงเฮามาใหญ่คือเว้าให้ฟังเมื่อหั้น ลูก หลับแม่จึงได้หลับ โอ้ยหลายอย่างเนาะคันพรรณนาไปมันก็ยาว แม่จึงเป็นผู้มีบุญคุณผู้ใดจักบุญจักคุณตรงนี้มันก็ยืดไปหลายแต่ได้หลายแนวกันจักบุญมันก็จักคุณจักคุณจักบุญนี่มันเป็นคนเจริญ เออเป็นธรรมกตัญญูกตเวทีมันจะมาว่าต่อไปมันออกมาจาก ธรรมที่มีอุปการะมากคือสติ คนเฮาคันสิระลึกได้มันก็ทำความดีหลายเติบเลยมานั่ง นั่งภาวนาหลายเติบนั่งภาวนาบ่หลายมันก็สิดึงเฮาไปซ้ำเก่าคือครูบามานั่งภาวนาแต่หลายคนก็บ่ไปทางไหนแล้ว ลางเทื่อคือเฮาเห็นอยู่นี่เห็นคลิปเห็นหยังบวชมาจนเป็นเจ้าคณะอำเภอตำบลถูกเขาไล่ออกจากวัด คู่มือเอกลาภมันหลายแนวอื่นมันหลายความมุ่งหวังในการกระทำมาเป็นนักบวชก็ดีมันได้ไปมุ่งแนวอื่นไปหาแนวอื่นไปอยากมีแนวอื่นไปจังซี่มันก็เลยออกจากทางไป อริยสัจธรรมก็ดีได้เว้าซื่อๆมรรคมีองค์แปดดีจักเฮาเดินอยู่สายใดเฮาเดินอยู่วางใดเฮาอยู่ในทางบ่หรือว่าอยู่ในทางสติเฮาก็เลยขาดไปได้เป็นสติที่คิดหาแต่แนวสิเอาแนวติดอันนี้ไปจังซี่นะ เออมันก็เลยประมาณมันก็เลยไปจังซี่ หลวงปู่ชาเพิ่นก็ภาวนาหลายแล้วเนาะ พอตายไปก่อน เหตุดลบันใจให้อยู่ ภาวนาปฏิบัติต่อไปคือคำสั่งของพ่อพ่อจะโอ้ยลูกอย่าสึกเด้อโลกอันนี้มันทุกข์หลายมันปัญหาหลายชีวิตนี่มันปัญหาหลายมันทุกข์หลายแทบสิบ่มีอิหยังเลยไปประมาณจั่งซี้นะ <laughs> ก็บอกลูกชายว่าจะสิไปสึกเด้อนั่นคำหนึ่งคำที่สองมาก็คือฮอดแม่นี่แม่ใจบุญอยู่เป็นคนใจบุญอยู่แต่บ่เซาทำบาปคือกันกับพวกเฮาทั้งหลายนี่ใจบุญอยู่เดะใจบุญอยากมาทำบุญอยากเอาอาหารมาถวายพระอยากมากราบครูบาอาจารย์ใจบุญอยู่เมื่อใจบุญอยู่บัดนี้ไปเห็นปลาขอนมึงบัดนี้เอา <laughs> นี่มันกำลังแรงมันสิอดได้บ่มันกำลังขอนบ่จักโตน้อยๆใหญ่ๆปอแลดปอแลดโอ้ยลิงบ่จักทางไปขาสิย่างหนีจากน้ำก็สิบกขาย่างก็บ่มีแดดมาก็ร้อนมุดลงไปหูกระปูกระปูก็กัดเฮ็ดจั่งใดคนก็โอ้ยบางคนเหน็บสิ้นขึ้นใส่ก็ลงใส่ลุยเอาโลดนะเนาะจั่งซี้ก็บ่เห็นกันก็บ่เห็นกันบ่เห็นความลำบากบ่เห็นเฮาระลึกบ่ได้เลยหรือระลึกได้ก็นึกได้เออแล้วง่ายโลกนี้กูได้อ๋อหนึ่งได้ไปกูได้หม้อหนึ่งก็ได้กูได้หมกหนึ่งได้ไว้ประมาณนี้ก็มีแต่สิกินเคยเบิ่งสารคดีบ่โอ้ยราชสีห์ก็ดีเสือก็ดีไล่ม้าลายได้เอ้ยงัวได้เก้งได้กวางกัดทั้งขาเพื่อได้กัดทั้งนั้นดิ้นฮ้องอากอากฮ้องฮ้องมันก็สิบอกอย่าเฮ็ดผมอย่าเฮ็ดข้อยอย่าเฮ็ดข้อย <laughs> มันก็สิประมาณมันรู้จักกันบ่มันบ่รู้จักกันผู้หนึ่งก็เห็นแต่อันนี้คืออาหารเฮาคือแนวกินเฮาก็ไปจั่งซี้ล่ะมันก็ไปแต่มนุษย์มนุษย์เพื่อพระพุทธเจ้าจะมาสอนมนุษย์เฮาให้ภาวนาให้คิดคำหนึ่งหลวงปู่ชาเพิ่นก็เว้าให้เฮาฟังเนาะเอามาเป็นข้อคิดมาสร้างสติเฮาได้ก็ดีเออภาวนาคือคิดดีๆเพิ่นว่าคิดเบิ่งดีๆเบิ่ง คันคิดดีๆเฮาสิเห็นแนวดีๆหลายแนวอยู่ดอก อย่างเทื่อก็มันจะหายเนี่ยมันได้คิดเดียวนะ เออก็มันก็เป็นจั่งซั้นหลวงปู่ชาจะคิดเห็นแม่แม่นี่อยากทำใจบุญคือพวกเฮามาวัดมาว่าอยู่แต่บ่เซาทำบาปเว้าแล้วก็อันนี้หรอกเว้าหลวงพ่อก็เกรงใจดอกมันเฮ็ดได้ยากคันผู้ใดเฮ็ดจึงเป็นผู้ยิ่งใหญ่เว้านี่บ่แม่นว่าให้เด้อคันผู้ใดคิดได้ได้สติตัวนี้ใจบุญบ่เซาทำบาปอยากเบิดกรรมบ่เซาทำกรรมมันบ่เบิดมันบ่เบิดอืมมาลองจ้องแจ้งอยู่จั่งซี้คือหลวงพ่อจั่งซี้เนาะก็ถือว่าเสวยกรรมเว้าไปก็ขึ้นธรรมาสน์บางทีก็เอาเอาพี่สาวไปเว้าเป็นหยังก็เอาเรื่องเขาไปเว้าซั่นเออเว้าเว้าโหหลายปีแล้วบ่จักเป็นโรคอิหยังจักเป็นอิหยังสั่นงอกงอกแงกๆไม่หายามใดไห้สั่นตายก็บ่ตายอยากตายก็บ่ตายเป็นหยังก็เป็นแต่หลวงพ่อไปมองไปเบิ่งแล้วก็โอ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใดจักสิช่วยอาจารย์บ่มียานี่บ่หามาให้กินแหน่อาจารย์ก็อาจารย์กรรมฐานมีอยู่ยาเอามาให้กินแหน่บ่ยาหลวงอาจารย์มันดีแต่ได้กินแต่มันอืมกินแล้วหายเหลือแต่กระดูกแสกๆทานสองกระสอบ <laughs> ยาอาจารย์คือถ่านเผาเข้าเตาแล้วก็เผานั่นยาอืมมะเร็งหรือมามาหยังก็บ่ย้านนะหายหายแล้ว <laughs> คันยาม่วนหมู่นี่มันบ่หายดอกเพราะปานนี้ล่ะอืมกินอยู่เพราะปานนี้อันนั้นดีอันนี้บ่ดีก็ว่าอยู่เพราะปานนี้เฮาก็เอาล่องจ้องแก้งอยู่เพราะปานนี้ล่ะบ่แล้วจักเทื่อหรอกก็อยู่จั่งซี้ล่ะเออฉะนั้นผู้ใดคิดได้ฟังหลายก็ฟังไปนำหมู่นี่ล่ะคันเฮาบ่ทันเฮาเซาทำกรรมเฮาก็คงจะมีกรรมอยู่บ่จักแล้วคันเฮาบ่เซาทำกรรมกรรมเฮาก็บ่เบิดใช้จั่งใดมันก็บ่เบิดจะมายกตัวอย่างคือ ธกสจั่งซี้ว่า <laughs> คันให้มันเบิดก็คืออดทนเอาอย่าไปยืมอย่าไปกู้อืมแล้วก็หาตั้งใจหาได้ได้เท่าใดก็ไปใช้เขาไปใช้เขาหลวงพ่อข้าวเป็นพระหนุ่มเป็นกรรมฐานหนุ่มมันพุ่นโอ้ศรัทธาในพระพุทธเจ้าศรัทธาในพระศาสนา อืม กระทุ่มเทต่อการปฏิบัติ ถ้าสิ่งใดเป็นกรรมคือเข้าไปเดินธุดงค์เนาะ อืม ไปอยู่บนผีบนสางบนเสือบนอิหยังก็ตาม คันถามีกรรม มีกรรมกับผีกับสาง เอา เอาชีวิตเนี่ยใส่ไปเลย คันมันถึงกับชีวิตก็ขอเอาชีวิตนี่ใส่ไป บ่โกง เออ ไปอยู่ป่าเสือเป็นหยังจังมา อยู่พุ่นเมื่อหามันตายแต่เออ มัน มัน มันเป็นหยังบ่ฮู้ละ เออ คันมันถึงข้าวมันบ่อนใดก็ขอให้มันเป็นบ่อนไหน ชีวิตนี่มันบ่ไปทางใดดอก มันคือตาย เฮาเดินไปมันก็คือตาย ข้างหน้ามันต้องตาย ใจก็มั่นคงปานนั้นน่ะ ก็เลยบ่มีแนวย้าน บ่มีแนวขวาง บ่มีแนวย้าน คันเราเคยทำกรรมกับเสือถึงกับชีวิต ข้าพเจ้าก็ขอเอาชีวิตนี่ล่ะ เอาแลกให้ ใส่ไป อืม ยังบ่เบิดอีก เกิดขึ้นมาอีกก็ขอให้ได้ใส่กรรมให้มันเบิดประมาณจั่งซี้ล่ะ คิดปานนี้เฮาก็เฮ็ดได้เบิดผู้แนวล่ะ ลูกหลานทั้งหลายคันเฮาคิดได้ปลงได้ปานนี้ เฮาก็คิดได้ คันปลงบ่ได้ปานนี้ <laughs> บ่ได้แล้ว จักสิกินหยัง จักสิกินหยังอยู่จั่งซั้นน่ะ คันเฮาพออดได้อยู่ แต่ว่าลูกเด้หลานเด้ มันก็ไปจั่งซั้น มันก็จองกันไปจั่งซั้น เออ ข้อยก็พออดได้อยู่ คันบ่ยืมมาก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าลูกละบักนำมันก็อยากได้รถไปโรงเรียน อยากได้มอเตอร์ไซค์ อยากได้อันนั้นอันนี้ อยากได้รถไถไป มันก็จั่งซี้ติล่ะ มันเลยเป็นเหตุให้ยืมเขาจั่งซี้ติ มันก็เลยเป็นเหตุให้เป็นหนี้เขา ก็ผูกพันพัวพันเดี๋ยวนี้เฮาสิแก้จั่งใดบาดนี้ก็ อ้าว ฝากเฮาผู้คนเฮาสิแก้จั่งใด นั่งหลับตาเบิ่งดีๆ ให้เวลาเจ้าของแต่ละมื้อ สิบนาที ยี่สิบนาที สามสิบนาที หลายๆกว่านั้นก็ผู้ยังพุทโธ พุทโธ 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 ตั้งพอไหวเฮ็ดมันอยู่บนนี้พอไหวนำแน่เด้อ อืม นี่บนอยู่วิหารธรรม เฮ็ดบนอยู่พอไหวเฮ็ดมันสบายสบายไปหามีประสบปัญหาขึ้นมา เออ คือลูกเขาเป็นอันนั้นถูกฆ่าตายผู้นั้นถูกฟ้าผ่าหยังสิ มันสิมีบนอยู่ของใจ โอ้ย นี่เนาะคือชีวิต นี่เนาะกรรม นี่เนาะเวลาของไผของมันถึงเวลามันก็ไปตามเวลาไปตามสเต็ปสเต็ปของมันสเต็ปของมันมันมีอยู่ อืม เฮาก็อยากเป็นจั่งซั้น เฮาก็อยากเป็นจั่งซี้ อยากได้จั่งซั้น นั่นนี่มันเรื่องของเฮา เรื่องของธรรมชาติมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง คือกันกับฝนจั่งซี้แหล้ว เมื่อหั้นคือตกหลาย คือตกบ่จักเซาแท้ เมื่อเซาแล้วไปไสอีกบาดนี้ก็อยู่จั่งซี้ล่ะ นี่โลกมันเป็นจั่งซี้ หลายบ่อนโหดร้ายกว่านี้ เพิ่นลองคิดไปเบิ่งเพิ่นคิดไปบ่เห็นดอกคิดไปซื่อๆนี่ล่ะเนาะ เออ พู้นรัสเซียยูเครนโอ้ยนั่นพัดบ้านพัดเมืองหนีจากรบลูกระเบิดเดี๋ยววีดวีดต่ำวีดต่ำจักสิไปทางใด พัดพากกันไปบ้านเรือนจักอยู่ไสสิไปหลบอยู่ไสเดี๋ยวผู้นั้นตายเดี๋ยวผู้นี้โอ้ยนี่คือโลกมนุษย์ วัฏสงสารนี่พระพุทธเจ้าเห็นจึงเป็นของที่น่ากลัว บ่มีความสุขเลยมีแต่ความวุ่นวายจังซี้ล่ะแก่งแย่งชิงดีกันอยู่พอปานนี้ล่ะหาอยู่หากินไปในซ้ำตาย คันผู้ใดคิดได้ก็ภาวนาแล้วเว้ยแนวออกจากทุกข์นี่อริยสัจอริยมรรคมีองค์แปดนี่คือทางออกจากทุกข์หันมาเบิ่ง อย่ามาสวดซื่อๆเด้ เออมานับเบิ่งหนึ่งสองสาม อืมสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบเห็นจั่งใดจึงชอบ คันนั่งสมาธิได้หลายได้เฮาจึงสิคิดเห็นสติเฮาจึงสิมีเออเฮาจึงสิเห็นชอบไปตามนั้น อืมคันบ่ซั้นก็ควางคิดก็คิดบ่ได้แล้วบ่อยากคิดซ้ำอย่าไปคิดคือกันกับความตายจังซี้อย่าเว้าอย่าเว้า หลายอย่างคนเฮาบ่ชอบฟังความจริง บ่อยากเห็นความจริง แนวหลอกลวงเฮามันจึงมีหลายหลายบัดนี้เฮาเลยไปถูกหลอกลวงมันจึงหลอกกันแม้แต่ในในวงการของพระพุทธศาสนาก็ดีจึงถูกหลอก อืมหลายวัดหลายว่าหลายบ่อนสร้างนั่นสร้างนี่ขึ้นมามาเป็นที่พึ่งของคนให้คนได้กราบไหว้ให้คนได้ร้องขออ้อนวอน แม่นบ่จั่งซั้น แม่นอยู่ทางโลกแต่บ่แม่นในทางธรรมในทางศาสนาทางศาสนาเฮาออกนอกทางไปเลยบ่ได้อยู่ในทางเลย เห็นบ่เฮามาสวดมนุษย์ทั้งหลายเมื่อมีภัยคุกคามแล้วก็ถือเอาภูเขาบ้างป่าไม้บ้างรุกขเจดีย์บ้างมาเป็นสรณะ เราแล้วก็คิดได้บ่ นั้นไม่ใช่สรณะอันเกษมในนั้นไม่ใช่สรณะอันสูงสุด ถ้าเขาไปถือเอานั่นมาเป็นสรณะแล้วเขาจะไม่พ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้นี่ เว้าแล้วคิดได้บ่จังซี้เพิ่นคิดได้นี่โอ้ยดีแล้วตัวนี้ก็ดีเนาะ เออก็มันคิดบ่ได้เว้าไว้ซื่อไปท่องมาเว้าซื่อๆนี่ อืมเฮ็ดจั่งใดมันจึงถูกนะถ้านั้น อัดเดียวคาถาเดียวเท่านี้เฮาก็ได้ข้อคิดเฮาก็เดินไปได้แล้วคันเฮาสิปฏิบัตินะ แต่ว่าเฮาบ่ปฏิบัตินี่มันก็ไปมองแนวอื่นต่อไปแนวอื่นต่อไปจังซั้นมันระลึกบ่ได้เลยจังซี้เป็นต้น อ้าว ฮอดยามกินข้าวแล้วเว้ย อืมเดี๋ยวข้าวสิเย็น เท่าล่ะเอวัง <laughs>